ก่อนก็ดีนะ สัตตะสาสาราม สัตตะแปลว่าพันหนึ่งสัตตะแปลว่าร้อยหลัก
ร้อยสหัส
พันแปลว่าแสนเนาะ ร้อยพัน
วัดแสน แล้วศิลปะก็ยังเป็นเหมือนแบบเดิมใช่ไหมเนี่ยศิลปะ
ข้างในจะมีพระพุทธรูปเนาะในผมมาเรียน มีพระพุทธรูปตามห้อง
ครับตอนนี้เราก็มาฮอดที่วัดสีสะเกดนะครับ
วัดสัตตะยังก่อน
แต่ว่าอยู่ที่
สัตตะสัสสาราม
เวียงจันทน์เด้เนาะ
เวียงจันทน์เวียงใจ
เวียงจันทน์ วัดสีสะเกดนี่ชื่อเต็มๆว่าจังใดก็ครับวัด
วัดสัตตะสะสาราม
สตะ สหัสสาราม สตะสหัสสารามวันนี้มีความพิเศษอีหยังเนี่ยครับผม
เป็นวัดเก่าโบราณครับวัดเก่าโบราณแล้วก็วัดที่เป็นร่องประธานสงฆ์เป็นอยู่แล้วก็มีวัดโบราณหลาย
อืม
ถ้าเทียบกับที่เป็นอันสมเด็จร่องสมเด็จร่องสมเด็จพระราชจังซี่โอ้
อันมาก แม่
โอ้ศิลปะยังเหมือนเดิมอยู่นะครับยังไม่ได้โดน เปลี่ยนแปลงเท่าไหร่
เป็นลานเรียนอยู่
เดิม ถ้าผ่าน เดี๋ยวแต่โยมมันบอก
ญาติโยมสองคน
เสียหนอ
ยมคนละเท่าใด
คนละ5,000 กีบ
30,000 กีบเพิ่นบรรจุพระเก่าบ่ครับ
แม่นบรรจุพระเก่าพระจำนวนหลายเป็นวัดที่มีพระหลายที่สุด วัตถุน้อยๆนับทั้งหมด
ของครับผม
เป็นแสน
Inspiration เมนวัดนางนวลน่าจะได้ส่วนหนึ่งมาจากที่นี่ด้วย
เออ
เหมือนกันเลยเนี่ยบรรจุ พระพุทธรูป
แล้วก็เดี๋ยวเดินชมด้านรอบ
ครับ อันนี้คือเป็นพระเก่าทั้งเบิดเลยแม่นบ่ครับ
ๆแม่นครับพระเก่าเออ
เป็นยุคล้านช้างตอนต้นตอนกลางและตอนปลายตั้งแต่สมัยเวียงจันทน์
ลานสร้างตอนต้น
โดยตอนกลางตอนปลาย
อืม
แต่ที่มีเอกลักษณ์ความแตกต่างกัน แท่นจะต่างกัน
แล้วออกไปคุณก็ได้
อืม เป็นปูนเป็นสำริดเป็นทองเหลือง
เป็นผ้าไหมภายในมีเป็นผ้าเงิน
อ๋อมีไม้
มี
แบบนี้อืม
เป็นโลหะเป็น
ครับ
เป็นไม้
โอ้อันนี้ผ้าไหม
ผ้าไหม ก็มี ลายแบบศิลปะคือทางเหนือกับจังหนึ่ง
ครับ
ทางภาคกลางกับจังหนึ่งภาคใต้กับจังหนึ่งเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละภาค
อันนี้ก็ น่าจะเป็นของทางใดครับ
อาจจะเป็นทางเวียงจันทน์
อืม
เดี๋ยวเขาไปไหว้ด้านในวิหาร
เดี๋ยวเราสิไปข้างในแต่ว่าข้างในเพิ่นบ่ให้ถ่ายรูปเนาะบ่ให้บันทึกภาพบันทึกได้แค่รอบนอก
ไหว้บันทึกภาพ รอบนอก
นะครับเดี๋ยวเราสิเข้าไปไหว้พระด้านในกันครับ
เออ
พระบดพระบ้างหน่อยเนาะ
แมนครับแล้วก็ข้างในกับผม
พระบด
อันนี้ก็เป็นลายเก่าตัวนี้
ครับเป็นไร่เก่าเป็นปูน
เป็นปูนหรือเป็นอีหยังที่แปะอยู่นั่นน่ะเป็น
ปูนครับ
ไอ้หงส์พวกอันนี้
ปูนแปะ
พุทธ
ปูนเอาไปแปะไว้
แต่ว่าธรรมาสน์น่าสิบ่แม่นเนาะ
บ่แม่นดอกประมาณ
น่าสิยุคใหม่อยู่
เป็นรูปเก่าหมดเลย
หมายถึงว่ารวบรวมมาไว้นี่หรือว่าของอยู่นี่
ก็ของวัดนี่ของวัดนี่ก็มีแล้วของที่รวบรวมมาทางอื่นก็มีเป็นต้นของวัด
อืม
เป็นช่องของทางของทางของทางยุทธไทยก็มีวัฒนธรรม
ครับ ไอ้แรกเริ่มนี่ชื่อวัดสตะเลยบ่หรือว่าชื่ออิหยัง
ศรีสะเกษเนาะ
ศรีสะเกษที่มาเปลี่ยนเป็นสตะสหัสอิหยังเนี่ยก็เพราะว่า
สตสาราม
จากพระนี่บ่หรือว่าจั่งใดจากจำนวนพระหรือว่าจากอันตัวใด
มันอาจจะ อันนี้
ก็เลยตั้งเป็นอันวัดแสน
อันนี้ก็ บ่ทราบว่า เพราะว่าส่วนมากวัดอยู่นี่กับวัดอยู่ไทยมันก็แตกต่างกันคือวัดอยู่ไทยสิว่าวัดชื่อวัดนี้ก็คือวัดนี้เลยซี้นะ
ครับครับ
ส่วนวัดนี้ก็วัดบ้านนี้เลยนี่ก็อาจจะมาเปลี่ยนใหม่เป็นชื่อทางการกับชื่อที่ชีวิตใช้เรียก
ครับ
แต่ว่าชื่อทางการแท้ๆนี่วัดสะตะสหัสสาราม
แต่ว่า วัดตะศาลา
แต่ว่าคน
สตสหัสสาราม
รู้จักกันในนามวัดศรีสะเกษ
วัดศรีสะเกษ
เออ
ก็คือวัดป่าวังน้ำเย็น
ชื่อ
แม่น
คันชื่อนี่ก็วัดพุทธวนารามติ
วัดพุทธวนารามแม่น
อืม
วัดป่าวังน้ำเย็น
ครับ
คนรู้จักในนามวัดศรีสะเกษแต่ว่าวัดชื่อทางเป็นทางการคือวัดสัตตสหัสสาราม
ครับ คันอยู่ศรีสะเกษก็วัดพระโตหรือวัดมหาพุทธาราม
แม่นครับ แม่นครับแม่น
อืม
บริเวณนี้ในเขตนี้เป็นการดูแลของภาครัฐครับ
อ๋อ
ดูแลของรัฐบาลดูแลครับ
อันนี้ก็
เนาะ
ห้องโหด
โฮงหด
ห้องโหดเก่า
มีเกือบทุกวัดนะผมสังเกต
อืม ตัวนี้ก็ยังใช้เฮ็ดสังฆกรรมอยู่
แม่นครับแม่นวัดเพิ่นก็ใส่สังฆกรรมอยู่
อืม
สังฆกรรมได้
อืมอันนี้คือเก่าอีหลีเก่าแบบ ของแท้เลย
วัดนี้ เวลา การพูดถึงแต่ละจำหมองก็คือ
โอ้ นักการพูดนักต่างๆ
วันนี้ไอ้จุดที่เพิ่นเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังอยู่โซนข้างนอกบ่หรือว่า
ข้างนอกครับ
ตัวนี้แม่นเขาเจ้าเอิ้นกรมเรียน
เป็นประเทศ
กรมเรียน
อืมอืมอืม
หรือเอิ้นศีลศีล
เป็นโบสถ์
อืม สิ
ผมไม่ใช่กับพระอุโบสถเนาะพระอุโบสถเพราะว่ามันอยู่ในเขต
มสมัยเก่านะเพิ่น
วัดที่ถือ มันเป็นเท่ากับเป็นวัดพระอารามหลวง
พระรามหลวง
อาจจะเป็นเอกอุซ้ำก็ได้
อืม
มันตรงข้ามกับว่าอาจจะเป็นคล้ายๆกับว่าเราก็เป็นวัดโพ
ครับ
ประมาณนี้
เดี๋ยวเราสิออกมุมนี้หรือสิออก
ออกคุณครับออกทางเดียวเขาออกทางเดียว
ออกทางพุ่นเลยแม่นบ่อ๋อเข้าออกประตูเดียว
ถ้าสิเข้าว่าในความบ่ได้ก็ได้
อืม บ่เป็นไรแต่เขายังทำที่บอก
<chuckles>
คนพักผ่อนเขาทำ